daimax。
และจุดเสี่ยงที่ทำให้หลังคารั่วอีกจุด คือตัวครอบแฟลชชิ่ง จะเป็นจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างหลังคากับผนังอาคาร หรือข้อต่อระหว่างวัสดุที่แตกต่างกัน สาเหตุของการรั่ว อาจเกิดจากมีการเสื่อมสภาพของวัสดุ หรือการติดตั้งที่ไม่แน่นหนา การใช้กาวยาแนวที่เหมาะสมช่วยป้องกันน้ำรั่ว และยืดอายุการใช้งานของหลังคา ซึ่งขั้นตอนมีดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบและเตรียมพื้นผิว สำรวจจุดที่มีปัญหาน้ำรั่ว ทำความสะอาดพื้นผิวให้ปราศจากฝุ่น และเศษสิ่งสกปรก ถ้าหากพบวัสดุยาแนวเก่า เสื่อมสภาพ หรือวัสดุตัวครอบ เสื่อมสภาพ ควรรื้อออกให้หมดก่อน สอง เลือกใช้ผลิตภัณฑ์กาวยาแนวที่เหมาะสม ให้ใช้ซิลิโคนไร้กรด ไดอิชิ ดี หนึ่งเก้าสาม ทนสภาพอากาศได้ดี ทน ยู วี ได้ยาวนาน โดยไม่ต้องทาสีทับ แต่หากต้องการทาสีทับให้ใช้ daimax พี ยู เอฟ ห้า ยืดหยุ่นสูง เหมาะกับรอยต่อที่มีการขยายตัว สามารถทาสีทับกาวยาแนวได้ หรือใช้ daimax MS ที่ทนรังสี ยู วี และทนทานต่อสภาพอากาศ สามารถทาสีทับกาวยาแนวได้ ขั้นตอนการใช้กาวยาแนว ใช้อุปกรณ์ฉีดกาวยาแนวลงบนครอบแฟลชชิ่งโดยรอบ จากนั้นใช้เกรียงพลาสติก หรือมือที่ชุบน้ำสบู่แต่งผิวกาวยาแนวให้เรียบแนบสนิท ตรวจสอบให้แน่ใจว่ายาแนวอุดปิดสนิท ไม่มีช่องว่างให้น้ำรั่วเข้าได้ ปล่อยให้ยาแนวแห้ง โดยกาวยาแนวจะมีการแห้งตัวสนิทที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากกาวยาแนวแห้งสนิท ทำการทาสีทับเพื่อความคงทนสวยงาม
daimax。